ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้นะครับคุณอยู่กันในช่อง BlueZy นะครับก็ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น map The Mimic Book 2 Chapter 3นะครับหลังจากที่เราคราวที่แล้วนะครับเราได้เล่น Book 2 Chapter 2 ไปนะครับวันนี้เราอยู่กันในแก๊งของเพื่อนคนดีคนเดิมนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับผม
だって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら。
มา Come on baby ถ่ายคลิปแล้วนะ
ไม่กูจะบอกว่าไอ้น้ำพาพิมพ์
ฝากไว้ที่ไหนเลย
Where go I'm from Thailand นะ
มา Come on baby เดินทางไอ้น้ำแม่งโหลดช้าสุดในทีมอีก
กด control เพื่อย่อ กด shift ซ้ายเพื่อวิ่ง กดอะไรวะ
โอเค อุ๊ย
เอ้ยเหมือนบ้านกูเลยนะ ไม่เหมือนบ้านกูเลยวะ
โอ้อันนี้ไอ้น้ำปะเนี่ยเฮีย
ไปซื้อมึงโง่หรือเปล่ามึงดูใกล้ๆสีสัตว์ไปใช่ มันซับมึงไปเร็วขนาดไหนเนี่ยกูอ่านไม่ทันเลย
มาน้องน้ำ มาเลยเอ้ย skip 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 ไอ้เหี้ย
ซับมึงไปเร็วกูไม่อ่านก็ได้เป็นที่อะไรมองหน้า กูได้สัตว์
อ๋อมันให้เก็บหัวใจ
แหมหัวใจคนเรามันก็ต้องมีหลายดวงฮะ
โรดาพวกนี้กูขอฝากนะนึกขอกินข้าวเดี๋ยว
เฮ้ยเจ็บใจไม่ไหว
ดูกัน
อุ้ยเหี้ยแม่พ่อตาย
อุ้ยเหี้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ
อะไรเนี่ยอ๋อกูรู้แล้วทำไมน้ำไม่เก็บตรงนี้
โอเค
กูรู้แล้วทำไมน้ำไม่เก็บตรงนี้
เก็บขี้อะไรกูยังแดกข้าวอยู่เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มึงเดินผ่านอะเมื่อกี้มึงเดินผ่านอะ
นี่มาดูหัวใจ
เดินนี่กูยังอยู่นี่อยู่เลยเหี้ยเอยู่เลย
เมื่อกี้มึงเดินผ่านอะผ่านหน้ากูอะ
เดี๋ยวเบลจะเขาแต่เป็นเรื่องแต่ฟิลแต่เพื่อความเดี๋ยวจอเดี๋ยวบนเดี๋ยวแบบคนอะไรมันต้องไปตัวหน้าตามก็ดับผีแม่หน้าตามของเราไอ้เหี้ยคนหน้าตามมันก็ฟังว่าปากบอก
แล้วเหลือหัวใจอันนึงอ่ะ
คนอื่นไม่ปัญญาอ่อนมึงปัญญาอ่อนคนเดียวอะ
วางเลย
ฮะ
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่หน้าเหมือนแม่เราเลยอะ
ไอ้ที่ทำไมประตูมันเหมือนอะไรวะประตูไม่เหมือนเนื้อคนไงไม่รู้อะ โอ้
กูเมื่อกี้กูไม่ได้พูดถึงเกม
จูจุสุไคเซ็น
มึงอะออกเกมมึงก็มึงเพิ่งมาเนาะไอ้เหี้ย
ก็ใส่ skin อะไรดีวะนี่เพื่อสิริมงคลเล่ย
นี โอ้โห ของดี โอ้ยเฮีย มา
โอ้ มันยอมตายเพื่อมันจะแดกข้าวนะ
อุ้ยเฮียผีแม่ง
กูต้องไปไหนต่อเนี่ย
วิ่งไปเลยน้อง
วิ่งตามทางเนี้ย โอ้ย โอ้ย ปึ๊บเปิดประตู
กูตายอ่ะแล้วคือกูตายกูสละชีวิตอ่ะ
<laughs>
ไหนบอกไอ้น้ำสละชีวิตทำไมเป็นกูล่ะ
นั่นดิ อุ้ยเฮียกูตาย โอ้ ตายหมดปะเนี่ย
มา
เอ้าเฮียเปิดมากูตายเลย
โหลพวกมึงทำเกมมันนี่ห่วยแตกมากเลย
แค่นี้อะไรอะ save มี save เกมด้วยกู save ก่อนเลย
อ้าว
อ๋อต้องหา stick มาแล้วก็หาโค้ดมาหนึ่งอัน
อ๋อ
กูเล่นเป็นอย่างละด่านเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครแม่งหัวลอยวะ
อ่ะ
เริ่มอันนี้ละ
เนี่ย
กูไม่เคยเล่นที่อะไรเลย
เออไอ้น้ำมันต้องสอน
กูเล่น stick แล้ว
อุ้ยเหี้ย
กูเล่น stick แล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ย BlueZy มึงแย่งไม้กูเอาผีเกิดอยู่นี่เลยไอ้เหี้ย
โหยเหี้ย วิ่งหนีดิเหี้ยรออะไรอ่ะ
ผีแม่งก็
เห็นกูเห็นอะไรไม่รู้อ่ะ
เออ
อันนี้ไฟ โอ้ นี่น่าจะมีของอยู่
เฮ้ยเพื่อนกูโทรมาไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ย เสียงชิบหาย
ไม่นอนเพื่อน
อุ้ย
ว่าไงเพื่อน
เหี้ยแม่งแดกกูสัตว์ไอ้เหี้ยผีแดกกูอ่ะโว้ยเกือบละ
มันได้ยินกูไหม
แม่งไอ้เคาน์เตอร์อีกไอ้เหี้ย
โอ้
มันอยู่ไหนแล้วกูเห็นแม่งอยู่เมื่อกี้นี้
มันอยู่หลังกูเนี่ยแหละอันนึง
อยู่ข้างหน้ากูเลยเนี่ย
มา เอ้าเหี้ยกูโดนผีแดกโอ้โหเหี้ย
กูหาที่จุดไฟตรงไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยผีแม่งซอยจุ๊เว้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเราต้องไปหาของมาค้าอีกโอ้ตายเถอะโรบินเสียงแม่งคำรามได้เหี้ยมาก
กูต้องไปหา stick อีกแล้ว
อุ้ยเหี้ยใครแม่งปิดประตูไว้สัตว์
โอ้ปิดเลยปิดทำที่อะไรปิดทำที่อะไรเลย
ปิดประตูแม่งเลยเหี้ย เฮ้ยแม่งเปิดประตูเองไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ยเหี้ยแม่งเปิดประตูเอง ไอ้เหี้ยผีแม่งฉลาด
อะไรที่อะไรครับ
ผีแม่งฉลาดไอ้สัตว์
สู้ๆเพื่อน กูเอาของมาฝาก
โอ้ยเหี้ย กูจน
โหลพวกมึงใส่มึงจะใส่ปีกี่รอบแล้วกูแดกเสร็จข้าวเสร็จละ
กูถามจริงเลยนะไอ้เหี้ยมันจะล่อมาหาพ่อเหรอไอ้สัตว์เอ้ยกูตายว่าตายประมาณ10 กว่ารอบแล้วมั้งเนี่ย
เราอุ้มมึงใส่ผีได้กี่รอบแล้วอุ้ม
สองรอบรอบสุดท้ายเหลือรอบสุดท้าย
เฮ้ยประตูมันจะปิดเปิดเองอะไรนักหนาวะ
กูปาไปแล้วทำไมไม่ตายวะ
เออวะผีมันคงไม่มาจุดเริ่มต้นมั้ง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยอันนี้ คุย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ มินเนี่ยนอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยสตาร์เดียวอ่ะ
ไอสัตว์รังผึ้ง
มานี่มา อยู่ข้างหลังมามามา มามามา
โอ้
เออมานี่มา
อุ้ยเหี้ย
โยนใส่ผีต่อเอาเรียบร้อยแล้วแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์กูแบกไอ้เหี้ย
เว้ยเหี้ย เรียบร้อย ไอ้น้ำแม่งแบกจัด
ทำไม แสดงว่ากูปาไปรอบหนึ่งแล้วไม่ไงนี่ดิ
อากูโบชิโร่
แบบวะ ผมไม่มีเยติโอ้
กูจะเดาออกแล้วกูบอกแล้วกูรู้ด้วยสัญชาตญาณ
อุ้ย <laughs>
กูไปตรงไหนก็เจอสัญชาตญาณไอ้เหี้ย
นี่มันเอาเคียวจากบอฟุตมาเล่น
แม่งเอ้ยการ์ดเขียวไอ้สัตว์
<laughs>
save ก่อนเลย
save มัน save ได้ด้วยเหรอ
โอ้
save ได้
เอ๊ะ
เอ้าเฮียกูเดินไปไม่ได้
And I keep on the sing so
กูตายเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยควยผีแม่งฆ่ากูไอ้เหี้ยไอ้ส้นตีน
ฮัลโหลกูจะบอกเลยรู้ไหมว่า
กด ที่เราจะหา
ผีอ่ะ กูจะบอกเลยนะมันผีมันไม่ฆ่ากูเว้ยเพราะกูอยู่คนละโลก อย่างน้อยมัน
ก็ แบบไอ้อุ้มเดี๋ยวกูขอลองให้ก่อนแล้วมึงเข้าแล้วมึงเข้าได้มึงเข้ามาในแบบเด้อ
เอ้ยกูเข้าได้ละ
เออแล้วทีนี้พวกมึงก็พากันออกเข้าเกมใหม่แล้วก็รีเข้าเซิร์ฟใหม่กด save ไปเลยมึงเข้ามายังอุ้ม
ผีมาผีมา
ดูดีกว่า
ดูอะไร
เอ้ยจะดูทำไม
จะเป็นผู้ชม
ก่อนเร็วๆไอ้เหี้ย
ต้องมันต้องช่วยมันกลับเข้ามาได้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอากดผิด
เรียบร้อยแล้วกูโดน
เหมือนกดโลปีดเล่นไหนเหี้ย
เออ อุ้ยผีแม่งไปพอดีโอเค
แต่แล้ว quest อันนั้นอยู่ไหนวะใต้ตารางอ่ะ
เดี๋ยวกู ทางนี้ใช่ป่ะถ้ากูมาตรงนี้เสร็จปุ๊บกูต้องไปตรง
กดอะไรก่อน
ดาวกระจาย สามเหลี่ยมดาวกระจายกางเขน
เท่าที่กูเห็นนั่น
แล้วก็อยาก
ดาวกระจายใช่ไหมโอเคดาวกระจายแล้วไงต่อสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมไม้กางเขนแล้วก็ โอเคได้ยัง
เรียบร้อย
โอเค
ได้แล้ว
เหลืออีกสองที่เอ้ยเหลืออีกที่เดียวไอ้เกมแม่งก็บั๊กชิบหายไปว่าเลยนะ
อะไรประตู
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเค คางหมูหกเหลี่ยมวงกลม
ด้านไหนไปด้านนอกด้านนอกไปข้างในวะกูลืมแล้ว
เฮ้ยผีมาผีมามันนึงคางหมูเลยนะ
คางหมูสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมวงกลม
คางหมูสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมวงกลมโอเค นั่นแหละมันมีแค่นั้นแหละไม่ได้ยากหรอกคางหมูสี่เหลี่ยม หกเหลี่ยม วงกลม
ได้ไหมเออ
เปลี่ยนรูปแล้วมาใช่มาต้องเขียนแล้วก็สามเหลี่ยม เหลี่ยมไอ้นี้คือ ดาวปะหรืออะไร
เอา
ดาวกระจาย
ดาวกระจายแล้วก็ ไอ สาหร่ายโอเค
สาหร่าย
<laughs>
นารูโตะไงนารูโตะลูกชิ้นนารูโตะ
ไปอันที่สองเอ้ยไปอันที่สาม โอเคกูเห็นมาแต่ไกลเลยรู้สึกว่ามันจะเป็นรูปเดิมแล้วนะคางหมู หมูสี่เหลี่ยม หกเหลี่ยม ไม่ดิ
มา
หกเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอันนี้สี่เหลี่ยม ก็วงกลม โอเคมันเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิม มันเขียนสามเหลี่ยม
อื้อหือมาอีกแล้ว
กูไม่สน เฮ้ยจะได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยผีติดบั๊กผีติดบั๊กมึงดูผีติดบั๊ก เอาไอ้เหี้ยแม่งคิดว่าติดบั๊กเอาโถ่ อ้าว
อ้าว
ขอ save ก่อนแล้วกัน โหเดินใหม่แต่แรกเลยดิ
ไอ้เหี้ยกูงงไอ้เหี้ยเรื่องเล่นยากสุดละ
อ้าว คือแม่งเราทำเสร็จแล้วเว้ย อ๋อแสดงว่ากูทำเสร็จแล้วเหรอ นี่เหี้ยอะไรกัน
ใช่
โหลไอ้บูซี่มึงต้องตัดคลิปยาวเลยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร แล้วนี่ให้ทำ
เข้าประตูได้
ไอ้เหี้ยกูก็งงเลยว่าอ๋อเสร็จแล้วเหรอ
ถ้ามันตอนแรกมันเข้าไม่ได้ว่าจะมันเป็น
ด่านนี้กูความลั่นไหนเหี้ย
เอ้าเหี้ย กูวิ่งสวนทางกันไป
โหลมึงวิ่งตามไฟที่ลอยอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยอุ้มมึงแสงเหี้ยเต็มเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแสงหน้าจอมึง
<laughs> วิ่งหนีครับ อีกคนนึงเขาไปไหนครับเนี่ย
อีกคนนึงแม่งเข้าน้ำขี้
อีกคนนึงเขากลับมายังเนี่ย
แล้วโอ้มึงจำทางได้ว่าด่านนี้พี่ลืมทางแล้วอ่ะพี่เดินตามไฟมึงไงรู้ปะเนี่ย เอากูติดกูเดินติดกูเดินติด
<laughs>
เอากูตายเหี้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยซาโต้มึงนะมึงนะไอ้สัตว์เดินเร็วชิบหายเลยไม่รอกูเลย
อะไร
มึงเดินเร็วอ่ะผีเลยเกิดเร็ว
<laughs>
ไม่มึงต้องเข้าไป ทางนั้นถูกแล้วซ้าย
อะไร
มึงเดินไปเลยเดี๋ยวพี่บอก ซ้าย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 
หันกลับไปดูผีก็ไม่ได้ด้วยนะ
ขวา เออ
เฮ้ยหลุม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 
มันตกไม่ให้ได้
อุ้ย อ้าว โอเคกลับมาละโห ไอ้เหี้ยจุดสุใครเซ็นมะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันดูไอ้เหี้ยกูว่าคนสร้างเกมมันดูจุดสุใครเซ็นมากเกินไปวะไอ้เหี้ย อยู่ที่ไหนวะน่ะกูเห็นแต่แสงไฟใครก็ไม่รู้นะอุ้ยเหี้ย
อันนี้ต้องไล่จับผีให้หัวเราะ
ดูศพไม่หนีไปชักว่าวอะไรไอ้เหี้ย
มันหนีหายตัวไปเลยอ่ะเหี้ย อุ้ยเหี้ย อ้าว แล้วดูแล้วเราจะดูไงอ้าวอ่ะเราอยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่ตรงแพมึงต้องกด E ตรงผีมึงต้องมีเซนส์อ่ะด่านนี้มึงต้องมีเซนส์อ่ะ
โอเค
คือมันปุ๊บให้กด E ตามมึงต้องมีเซนส์
เกมไล่จับผีไอ้เหี้ยแม่ง โอเค สาม
ไป
Have you not seen girls the same?
กูมาละกูมาละ
ไอ้เหี้ยตายแล้วมั้งน่ะไอ้เหี้ยไม่โดนผีทะเลฆ่า
มึงรู้ไหมว่าพวกกูมึงรู้ไหมว่ากูกว่าจะแก้รูปได้อะกูแก้รูปเสร็จแล้วเว้ยเฮียแต่พวกกูนั่งหนีผีฟรีกันมันเลย
<laughs>
อืม
ตุยเย่โอเคตุยละ
อยู่แม่งตุยเย่
ไอ้มันหมุนตลอดเวลาวะ
เรียบร้อย <laughs>
แม่งตัววาตาแมวนักกล้ามกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยพี่คุย
เออ อ่ะ กลับมาปัจจุบัน
ด่านนี้กูด่านนี้กูฉลาด
แต่นี้คือมันให้ทำอะไร
คือเหี้ยอะไรเนี่ย แต่นี้คือเหี้ยอะไร
ให้พวกกูอธิบายอ่ะเดี๋ยวเราถึงบ้านกัน ด่านนี้ไม่ต้องให้ทำความสะอาดก่อน6 โมงเช้ามันต้องไปเข้านอน
โหยเฮีย
อ๋อพ่อปะ
เออพ่อ
ที
กูเคยเห็นอยู่แต่ว่ากูไม่รู้เล่นยังไงของแล้วก็ทำค่าสติขึ้นในการไปนั่งสวดมนต์
อาติ ติเคิร์สโซนซะด้วย
มึงต้องแยกย้ายกันมึงต้องแยกย้ายกันทำอ่ะเดี๋ยวกูล้างจานเองไอ้บูซี่ไปไหนก็ไปไป6 โมงเช้าปุ๊บพวกมึงรีบเข้านอนเลยนะแล้วมึงก็
โหลยค่าสมองนี่คือเฮียอะไรวะ
ก่อนที่ผีมา มึงอยากให้มันลดเร็วสุดมึงต้องไปหาทำความสะอาดบ้านเดี๋ยวมึงจะตาย
โหลใครได้ขอกวาดบ้านหน่อยขอกวาดบ้านหน่อย
ถ้ามึงไม่รีบทำความสะอาดมึงโดนผีเด็กไล่ฆ่าน้อยผีน้องมันอ่ะ
แล้วกูต้องเอาไม้กวาดจากไหนอะ
โหลกูจะทำความสะอาดยังไงเฮียกูหาไม้กวาดไม่เจอเนี่ยโหลนอนตรงไหนอะเอ้าไอ้เฮียกูยังเอ๋อแดกอยู่เลย
เขานอนตรงไหนอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงลุกขึ้นมาก่อนค่าสติกูจะหมด
ไม่
ไอ้เฮียเอ้ยกูยังเอ๋อแดกอยู่เลยไอ้เฮีย นึงนะ
เฮ้ยไอ้น้ำมึงบอกก่อนสิสัตว์ว่าเข้านอนตรง
เรามึงก็ไปกดไง
อ๋อเจอละเจอละเจอละ
มันมีเตียงอยู่โอเคผีมาละมึงตามมาเอ้ยมึงตามกูมามึงตามกูมาเร็วๆงั้นกลัวเตียงนี้กันไม่มีคนจองอ่ะ
กูต้องเอาตัวเอง
อุ้ยเฮีย
กูนอนแล้วกูสนละ
นอนละ
ก็นอนเลย
ถ้ามีคน
กูโดนจับผูกคอเนี่ยไอ้เฮีย
พ่อพ่อมาพ่อมาพ่อมาไอ้น้ำพ่อมา
มึงรู้ไหมว่ากูโดนจับฆ่าเนี่ยไอ้สัตว์เลย อ๋อ มึงกรีดเฮียอะไรเนี่ย
รอรอเดี๋ยวมันก็จะบอกเองว่าไนอะไรไนหนึ่งเดี๋ยวบูซี่ก็เกิดแล้วไม่ต้อง
เอาเรือตาย
แล้วถ้ากูลุกก่อนนะ
อย่าเพิ่งลุกดิผีก็แค่ไล่
ตายละ
ไม
ฆ่ามึง
่
โดนพ่อโดนพ่อฆ่า
กูรู้ กูโดนพลังแห่งพ่อฆ่าตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยเพราะว่าเหี้ยกูหาไม้กวาดไม่เจอเนี่ย <laughs> เนี่ยกูขอดูรูปหน่อยแล้วกันโอ้ยเหี้ยรูปแต่ละอัน
เออไนสองละ
คืนที่สอง โห มา
มึงเห็นไหมไม้กวาดตรงนู้นอ่ะมึงหยิบคนละแท่ง
ไหนไม้กวาดตรงไหน
มันหยิบได้มันหยิบได้นี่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 เห็นไหม
กูขอละ
มันหยิบได้ทุกคนแหละไอ้เหี้ยเอ้ย เรา6 โมงปุ๊บเข้านอนนะกี่เวลามันจะเริ่มเร็วขึ้น
โคตรเตียน
นอนกี่คนนอนได้สองคน
โอเคผีมาละไม่งไปมาละเข้านอน
อืม
เอา
เข้านอนเลยเข้านอนเลยเข้านอนเลยเดี๋ยว
กูตาย
อยู่ทำเหี้ย
ผีมา
เอากูตายได้ไงอ่ะเอา
นอนแล้ว
มึงโดนผีเด็กไล่ฆ่าเปล่า
ทำไมถึงโดนผีเด็กฆ่า
ก็มึงรีบทำความสะอาดบ้านอะ
อ๋อ อ่ะกูรอดูพร้อมกับมึงเนี่ยไอ้เหี้ยตัวแม่งก็บักกระพริบกระพริบตายอยู่นั่นแหละ ขอล้างจานได้ไหมค่าสติกูจะ
เอามาล้างจาน
สติกูจะสติกูไม่มีเหี้ยอะไรแล้ว
ล้างจานไปล้างจานง่ายสุดละ
เออ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ให้กูทำ quest อีกอ่ะเอาเข้าไปเหี้ยเกมอย่าง bug เลยไอ้สัตว์โอ้โห
ไอ้เหี้ยบูซี่ตายไอ้เหี้ยบูซี่คอขาดกูไม่เคย
คือทำไมมึงขี้เกียจล้างจานขนาดให้พี่มึงล้างใช่ไหม
พ่อแม่งก็ตัดใจน้องไอ้เหี้ย
เออเหี้ยแม่ง ครอบครัวแบบลูกฉันเป็นคนดี
กูว่า เดี๋ยวมี
เออกูว่างั้นนะจบแล้วใช่ไหมเนี่ย
จบละ เอ้ยมึงแปล ดิแปลดิแปลได้แปลดิ
Why do you never behave as I tell you ทำไมคุณไม่ทำในสิ่งที่ฉันบอกแก
โอ้ ย
มึงไม่ทำในสิ่งที่กูบอกไอ้สัตว์ ทำไมไม่เป็นเอ๊ะ
โห
มึงมันเป็นข้อบกพร่องของครอบครัวเราไอ้เหี้ยทำไมไม่ทำแบบน้องแกบ้าง พ่อจะขอโทษขอโทษได้โปรด ผมจะให้เหมือน อิซามุผมสัญญาผมจะไม่ทำอีกแล้ว
แม่งจูแบบแม่งทำมาแบบจูจูสึไคเซ็นอ่ะไอ้เหี้ย
อ้าว เออ
ต้องดูดาบไฟอ่ะโกโจอ่ะไอ้เหี้ยดาบนี้แม่งแบบเบียวโกโจจัด
ไอ้เหี้ยตัว เออไอ้เหี้ยอ้าวไอ้เหี้ยตัวทุกคนแม่งหายหมดเลย ไม่ไม่อุ้ยเหี้ย
พวกมึงหายไปไหนหมดอ่ะอ๋อเนี่ยเจอแล้ว
มันก็อยู่กันที่เดิมอะ
เวลาเหลืองไว้เถอะไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพ่อมา
เหี้ย
ไอ้น้ำพี่สาวมึงตามอ่ะ
ไหนวะ
พี่สาวมึงตามมาข้างหลังอ่ะ
มึงดูดาบในรถไฟแม่งแบบรถไฟแบบในดาบพิฆาตอสูรได้ไอ้เหี้ย
ฮะ
ไหนมึงดูดิ
ก็นี่รถไฟญี่ปุ่นไอสัตว์แม่งก็เหมือนกันหมดแหละไอ้เหี้ย
ฮัลโหล มึงดูทางซ้ายแล้วดูทางซ้ายเว้ย
โอ้โหเหี้ย
ไอ้ทาง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้เหี้ยแม่งเบียวจัดไอ้สัตว์คนสร้างแม่งเบียวจัดเลยไอ้เหี้ย
คนภาพแม่งเบียร์แบบจูสึไคเซ็นจัดอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งไอสัตว์
เออ
รถไฟนิรันดร์
แล้วกูจะ รถไฟศึกไฟแห่งนิรันดร์อ่ะแล้วเราทำไงอ่ะกดเข้าได้เลย
แม่งคนสร้างแบบเบียวเบียวอนิเมะจัดอะไอ้เหี้ย
คนสร้างแบบเอ้ามึงก็เบียวไอ้เหี้ยไม่ต้องพูดหรอก
เออ
ตอนนี้รอตรงนี้เลย
ไม่มึงยังไงมึงก็ต้องไปเดินไปหาผีอยู่แล้วอะไอ้เหี้ยไม่ต้องหรอกมั้งกูว่าไม่ต้องเดินไปหาผีผีก็จะเดินมาหาเราหรอกมั้ง
เออมันเดินมาหาเราอยู่นะ
ไอ้น้ำมึงกินกุ้งโกโชว์กูเลยดิ
ผีมันอยู่ฝั่งนู่น
บ้องกวดเช่าบี
เฮ้ย
อุ้มอุ้มเองอุ้มอุ้มพี่ให้เองคิดว่า
มึงดูข้างๆดิมึงดูข้างๆดิไอสัตว์รถไฟสายนิรันดร์จะชัดไอ้เหี้ยดาบพิฆาตอสูร
อะไรกว่าแล้ว
แม่งเบียวดับไปกาศูนย์กับมหาเวทผนึกมารไอ้เหี้ยคนสร้างแมปไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอุ้มพี่บอกว่า อุ้มระหว่างไซตามะกับโกคูใครชนะอุ้มท่านหนึ่งหนึ่งกัน
ไซตามะ
อ๋อมึงเอาจริงดิไซตามะชนะโกคูยังไงครับเอ้ยไอ้อุ้ม
ฮะ ฮะ ฮะ
กูถามว่าไซตามะกับโกคูใครใครเก่งกว่ากันเนี่ยไอ้อุ้ม
บิวบิว
ไม่กูถามแค่โกคูกับไซตามะสองคน
เวจิต้า
พ่อมึงอ่ะไอ้สัตว์กูถามดีๆมึงเป็น
เอ้ย
อิ
ตีนกูเหรอ
ไม่ถามดีๆคนตีน
รุมะอิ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 รุมะ
ไอ้เลิฟมึงตอบกูมาไอ้อุ้ม
โกเทนโกเทน
เอ้ยมันบ่นเหี้ยอะไรไว้สัตว์
ไอพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อ
นั่นแหละไอ้เหี้ยอุ้มมึงนะมึงโง่ชิบหายนะอุ้มไอ้เหี้ยประตูพ่อมึงอยู่ฝั่งนี้ไอ้เหี้ย
อ้าว
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยอุ้มแม่งพาตายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ออกดี โอ้ยกดตัวเอง
ไม่บอกประตูอยู่ฝั่งนี้เหี้ย
เฮ้ยมึงกดออกดีๆดิวะไอ้เหี้ย
เออติวติว
เออ
ไอ้เหี้ยอุ้ม ไอ้เหี้ยอุ้มแม่งหลอกคนฆ่าไอ้เหี้ยไอ้ชั่ว
<laughs> อุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
เบ ลลูกแมนเฮียอ๋ออุ้ยน่าอร่อยจังเลย
มึงไปเปิดคนนึงเดี๋ยวกูขึ้นเอง
เฮ้ยอันนี้อะไรวะคุ้นๆใช่ที่น้ำติดบั๊กปะไวะเหี้ยตรงเนี้ย
เอา พูดถึง Resident Evil เลยวะทางไง
เงียบผีมา
เอาเรียบร้อยผีมาแล้วผีเลยมาแล้วเอ้ยกูขึ้นบันไดรอแล้ว
ขึ้นบันไดผีมันจะล่าแล้ววะ
กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วกูไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
อุ้ยเป็นเรื่อง ไอ้ลูกมันต้องทำอะไรวะ
มันร้องไห้เนี่ยมันร้องไห้
ลอง
ลูกมันร้องไห้
ให้
มันต้องไปให้ตัวเลื่อยมันกินดิ
เอ้าเหี้ยกูโด นหุ่นโง่ๆฆ่าไอ้สัตว์
ตายอ่ะ
ชี้ผีมาไอ้สัตว์ กูเอาหน่อยมาให้ละ
ไปดิ
ตัว
มึงจู้ผีให้หน่อยไอ้เชี่ยมันโดนแดกแล้วไอ้สัตว์
อ่ามามา
เหรอ มึงว่ากูอยู่ตรงนี้มันจะขึ้นมาให้กูป่าวะไป
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ Chainsaw Man ไอ้สัตว์มัน Dead by Daylight ชัดๆเลยไอ้เหี้ย
โหลแล้วกูจะไปขึ้นยังไงอะ
ไอ้สัตว์ผีมาผีมาผีมา
โดดขึ้นมาเลยโดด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 มาเลยเอ้ามึงโดดมึงสมัยกูกูซี่มึงสมัยกูมึงสมัยกู
โดดไม่ได้ เฮ้ยกดได้ละโอเค
เออเนี่ย
เหี้ย
ไปกูต่อสงสารหนอนว่าที่มันเกิดมาตอนโดนแดดไอ้เหี้ย
เหี้ยผีอยู่ในอุโมงค์ผีอยู่ในอุโมงค์ แม่งมาแล้วไอ้สัตว์แม่งมาแล้ว
เออกูนึกถึงไอ้เนี่ย กูนึก
ตาย
ถึงบางใครของไอ้หัวหน้าหน่วยอ่ะ
อุ้ย
เออ
บังใครหัวหน้าหน่วย
กูมาหมี่เลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยดูผีดิ
แม่งกูมาหมี่เลย
มันเปิดทางให้มึงละ
ดูผีสมา
อ้าวไอ้สัตว์เหี้ยกูตกเอาแมป Cursed Zone อีกแล้วไอ้เหี้ย Cursed Zone นี่คือกูวิ่งไม่ได้ตลอดเลย
save เล ย save เลย
save เลยแล้วกันเฮ้ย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 
เอ๊ะแม่ ไอ้ด่านให้
ระวังคุณ
อืม ไอ้ด่านที่แม่งพูดภาษาอังกฤษอะแม่งเล่นยากไอ้เหี้ยมึงต้องให้พวกเก่งภาษาอังกฤษทำไอ้เหี้ยตามเราไป
พูดยังไงวะกูทำไม่เป็นอ่ะ
ถามพ่อมึง
เอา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 
โหลดะ โหล อ๋อมันโดนไซดูดนี่หว่า
ด่านนี้แม่งน่ากลัวผีแม่งน่ากลัวไอ้สัตว์ด่านที่เนี่ยแม่งผีแม่งมองหน้าตามเลยสัตว์
save เลย
ไอ้ที่นี่มันบ่นเหี้ยอะไรวะ ไอ้สัตว์
I spin right so has made it far ทำไมมาได้ไกลขนาดนี้เลยล่ะ
กูจะบอกว่าด่านเนี่ยกู เห็นไอ้น้ำเล่นไรเหี้ยกูปวด
Anger the spirit spirit แห่งความโกรธจะขโมยความสมบัติข้างใน Keep it smile to the
ไอ้เหี้ยมึงหยุดพากก่อนกูจะ
ด่านที่นี่แม่งน่า
spirit
บอกวิธีมึงหยุดพากก่อนกูจะบอกวิธีก็คือมันจะบอกสิ่งของให้เราไปกดคลิกแล้วเราก็ต้องกดคลิกแล้วเราก็ต้องดูผีด้วยเพื่อไม่ให้ผีมันหลอกเรา
กลัว อะไรเหี้ยโล B E L L คืออะไร B E L L คืออะไรอะ B E L L
กระดิ่ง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 
B E L L บอกเอากระดิ่ง bell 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 กระดิ่ง
โอ้โหเหี้ยเฮ้ยแม่งวิ่ง
กูต้องไปตรงไหนอ่ะ
อ้าวเหี้ยไฟแม่งห้ามใช้ไฟ โอ้ย โหยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยมึงกดไปเหี้ยบ้านมัน
Key Fan has teleport apple
เฮ้ยมีคน
หายอ่ะ
บ้าน
มึงกดไปที่บ้านมันหาย
บ้านนี้เสร็จหมดแล้วบ้านนี้เสร็จหมดแล้ว บ้านที่กูทำเสร็จแล้วบ้านที่กูทำเสร็จแล้ว
กูเห็นควันขโมงแล้วเพื่อน
ไอ้หมาลอยได้
มีเวลากำหนดด้วยเหรอ
<coughs> ไม่มีแต่ว่ามึงต้องจ้องผีด้วยผีมันจะอยู่ซ้ายหรือไม่ก็ขวาบ้านมึงอะ
อุ้ยเหี้ย
Painting มาไอสัตว์เป็นที่อะไรมองทำควยอะไรครับมองหน้าหาเรื่องเหรอครับ
โหแล้วมาร์คคืออะไร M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  A S K คืออะไรวะ
MAK ก็หน้ากากไง
ไอ้เหี้ยมันมีแต่หุ่นเต็มเลยสัตว์เอ้ย
ครับลูกพี่ โล F O T คืออะไรฟุตเท้าเหรอ
ถังขยะแล้วก็กูขาดบาเรล
โลและ
อ้าว
I T R A D I T I O N A L คืออะไร
ไอ้บ้าน ถูกเผาขโมงแล้วโอเค
ฮะปีอะไรนะปีอะไรนะ
T T R A D I T I
T R A D
O N A L T R A
TRAD
T T R
I T I O N A L
T R A D
เออกูตายสัตว์เอ้ย
T R T I D นะ
โอ้
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเคลียร์แล้วเหรอ่
แน สัตว์ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัส โหลบ้านมันหายหมดเลยกูยังหาไม่เจอเลยพวกไหน
เคลียร์ ทำไม ไอ้บ้านหลังเนี้ยมันขึ้นอ่ะมันอะไรของมันก็ไม่รู้อะ
เรา I F A N คืออะไร
แต่มันเข้าไม่ได้
F A N กูทำอยู่บางบ้านหลังนั้น F A N คือ
พัดลมพัดลม
ไอ้
อะไรแฟน
พัดลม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 
ไปลงไปลง
หาพัดลมไม่เจอเย็ดแม่เอ้ยอยู่ไหนวะ ยังกูหาพัดลมไม่เจอ
อุ้ยเหี้ยเย็ดแม่กูตกใจหมดเลยอีสัตว์
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยแม่งเดินมาเอง
กูรอทำแพในน้ำอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งหุ่นไร้กาไอ้สัตว์
เออเรียบร้อย
เนี่ยเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยน้ำแบก อุ้ย
สิ้นสุดและสิ้นสุดอีกครั้ง
เจ๊ไอ้เหี้ยผี
ไม่มีเส้นทางสู่พาราไซต์หรอกนะ
โอ
เดี๋ยวมันต้องมีค้น
จะไปรับไฟ
ย
เก็บดาบ
กูลืมละ
ต้องมีคนเก็บดาบทำต้นไม้แห่งชีวิตด้วย
ได้
ไอ้ที่นี่โกคูชนะฟรีอ่ะ
โอ
กูไม่วิ่งมาหากูเลย
้ เอาเหี้ยกูแหลก
โหลมึงช่วยกูฟันผีดิเฮ้ย
แม่ง
โอ้โห
โดนหนึ่งทีไอ้เหี้ยกูจะตาย ฮึบ ไอ้เหี้ยกูโยนดาบมั่วไอ้เหี้ย
กูปาดชิซุยสัตว์หน้ามันอ่ะ ร่มผีตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะ
ยูเลยูเล
มา
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยแม่งอยู่หลังกู
ไอ้อุ้มไม่บอกแล้วมึงตายแล้วอุ้ม
ยัง
แล้วไม่อยู่ไหนมึงไม่เห็นมึงอ๋อเนี่ย
กัน
มึงเก็บทีละ3 อันแล้วมึงก็ฟาดผีทีเดียวเลย
วิ่ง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 
ต้นไม้ต้นไม้
โอ้ยแม่งล่อมาหากูอีกเหี้ยเลยกูก็ครึ่งหลอด
คาตานะดิ
เฮ้ย
ไม่เลยใช้กระถางเชิญนี่
มันทำอะไรเราต้องทำอะไรวะ
มันเร็วมันเป็นผลเร็วคุกกิ้วเว้ยผลอัญเชิญใบไม้
โอ้ยเหี้ยครึ่งหลอด โอ้
เราต้นไม้คนทำต้นไม้ไม่ต่างกัน
อุ้ย
ไม่เลือดกูจะตายหาอยู่แล้วไหนเหี้ยโดนครั้งเดียวก็ตายแล้วไอ้เหี้ยดูมันหมุนดิ
เจเอสไอเจเอสไม่ทำอะไรของแม่งอีกวะไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยดูไอ้เหี้ยมัน ZX คอนอุ้ยมันมาเหรอ มัน ZX คอนไอ้เหี้ย
เวงเวงเวง
นิดนึง
เฮ้ย
แม่งหมุนแม่งหมุนแม่งหมุนนี่เหี้ย360 องศา
เอาไอ้เหี้ยแม่งมาหากูพอดีโถ่เว้ย
สวย
ตายตาย
ซี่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 แมนซี่ซี่ซี่
อิซินุอิซินุอิซินุ
ซี่ ไอ้ควยผีมันซ้ำกันนะผีมันกูแบกกันอะไอ้เหี้ย
หนีผี
โอ้ด่านนี้ก็ด่านนี้นี่ผีไอ้ตัวเคลียร์ไม่เป็นเหรอไอ้เหี้ย
อ้าว
โรเบอร์ไอ้อัพมึงแปลดิไอ้อม
ไอ้ชิ้นนี้แม่งยมทูตนะไอ้สัตว์
มาละ ฉันตกใจนะที่แกมาไกลได้ขนาดเนี้ยแต่ฉัน เสนอแก มันราคาแพงมากอะที่แกจะกลับไปมีชีวิตใหม่อะ
ไอ้ชิ้นนี้ที่แม่งควักหัวใจ chapter 2
ไอ้เหี้ยอวตารนักกล้ามกูหัวขาดไอ้เหี้ย
โอ้ย
ถ้าเป็นตัว
แต่กูมาแล้ว
กูไปแล้วไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
โอ้วิ่งหนี
แอม
เฮ้ยเหี้ยหินทับโอ้โห
อุ้ยตัวเย่
ดูน้องน้ำแบกน้องน้ำน้องน้ำแบกไป
มันฟันของจริงมันฟันของจริง
ไม่เอาซุน
มายุ่งวุ่นวายแต่กับแมวเนี่ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ตายเหี้ยไอ้เหี้ยเอ็มทำเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์เอ้ย
ปะวิ่งใหม่
ยุ่งวุ่นวายแต่กับแมวเนี่ยไอ้สัตว์กูเพิ่งเอาแมวไปพัก
ปะวิ่งใหม่ครับ
มึงต้องใช้เซนส์ไว้กระดวงของตัวเองในการวิ่งอ่ะ
มาละกูมาละ เจนกูดีเสมอ
โอ้ โห เฮ้ย ทางนี้ โหลทางไหนวะไอ้เหี้ย
โอ้ไม่รู้เว้ย กูวิ่งสุดเหมือนกันนะตอนเนี้ย
เลโก้ละ
โหดูไอ้น้
พ่อมันคนเดียวแต่พี่ไปหน้าตามึงตามึงเขตหน้าตามึงเหลวคนไม่เดี๋ยวแต่ว่าคนเดียวหน้าตามึงคนเดียวผีคนเดียวเจ็บเลย แต่คนเดียว เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวไปมาแต่คนไม่ผีไม่เดินตามคนเขาเดินตามหาป้าคนเดียวจะตามมึงตามมึงเราหน้าตามมึงตามไปเที่ยวคนหน้าตามมึงก็เดี๋ยวมันเธอมึงเดินหน้าตามมึงก็เลยคนเดินหน้าตามมึงฟ้าไปตีหัวป้ามึงก็เลยจะยี่ ไอ้คนที่ทำไม่ได้ฉลาดที่ไม่ได้แบบมันเดินตามมึงที่มันไม่คือมันคือแบบว่าที่คนนั้นใครได้ปกดาบไป ถ้าเดินตามกูป้ามึงเลยอย่าเดิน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 ตามกูป้าคนเดียวแล้วก็เดินเดินแบบ เดินเดิน
ไอ้เหี้ยเกือบโดนแล้วมึง
อันนี้ไม่ฟรีไมค์ตารางห้าไอ้ที่นี่ไฟไมค์ฟรีไมค์วนนะเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยหน้าจอขาวจังวะ
อะไรอ่ะ ฉันกับอะไรอ่ะฉันมีชีวิตรอดกลับมาอย่างนั้นเหรอ
ลานบอสลานบอส บอสโลก
ฉันไม่เข้าใจว่านี่มันคือทางออกจากนรกนั่นเหรอ ฉันออกมาจากนรกได้อย่างนั้นเหรอ
ไอ้เหี้ยก็
ไม่นี่มันใช่โตเกียวจริงๆเหรอ
ไอ้เหี้ยมันเบียวมหาเวทผนึกมาในสัตว์เดี๋ยวมึงดูนะ ไอ้เหี้ยมันเซ็นเซอร์เหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่มันใช่โตเกียวจริงๆเหรอ
แปลงร่างแปลงร่าง
หมายถึง
รวมร่างแล้ว
เฮีย
ร่างฮอลโล
โหไอ้เหี้ยแม่ง
โคซากิ
ไอ้เหี้ยมหาเวทผนึกมารมันตะไกล
อิกิโก
โอ้โห
ร่างฮอลโลแล้ว
อ้าวคอมพิวแล้ว
อ้าวคอมพิวแล้ว
โคตร easy อ่ะเฮียกว่าเกมละ
โอ้ ผีโคตรเยอะ
พุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหม